สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมโอโจ้นะครับ วันนี้โอโจ้มีของ rare item มาให้ลูกค้าดูครับผม โอ้โห นานๆว่าจะมีเข้ามาทีหนึ่งนะครับ นี่เลยข้างหลังผมแดงๆเนี่ยครับ Mu-X Elegant นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัว smart ตัวใหม่ของเรานะครับผม นี่เลย นานๆจะมีเข้ามาสักที และจัดแต่งจัดเต็มด้วย ไปดูกันครับว่ามีของแต่งอะไรบ้าง และนี่เลยครับ ล้อ ที อี สามเจ็ด สี่เทากันเลเซอร์ขาวนะครับ มากับพร้อมกับตัวยางโตโย เอส ที สาม นะครับ คู่หูสายซิ่งของเรานะครับผม และชิ้นที่สองครับ คิ้วล้อสีดำด้านจากน้ำนากมลการยาง เพิ่มมิติตัวรถให้ดูดียิ่งขึ้น และชิ้นต่อไปคือโช้ค Profender หน้า Queen Series หลัง Piggyback Sub Tank เพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ให้ดียิ่งขึ้น และอีกหนึ่งชิ้นนี้เพิ่มสีสันในการขับขี่ให้มีความเร้าใจยิ่งขึ้น ท่อปลายไดจากค่ายเม้งฟัง จะบอกว่าท่อนี้เบาไม่ดังแอบเมียหนีเที่ยวได้ และที่ขาดไม่ได้ โลโก้การันตี จากแบรนด์ เค เอ็ม Racing เป็นยังไงบ้างครับ จัดแต่งจัดเต็มกันพอสมควรเลยเนาะ ใครที่สนใจอยากได้ feel พ่อบ้านสายซิ่งแบบนี้ ทักโอโจมาได้เลยครับ รับประกันความเฟี้ยวครับ